ค่ะกลับมาในช่วงที่สองค่ะกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะยังอยู่กับพี่ดามแล้วก็ไม่น่าจะมาทำหน้าที่ค่ะในการนำเสนอข่าวสารเป็นสื่อกลางค่ะนำข่าวสารที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะผ่านทางช่องซองซองซี่สุราษฎร์แชนแนลซึ่งชมกันข้องจานส้ม
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
ไอ พีเอ็ม
อ่า
ค่ะนี่น้องเจ้าพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับชมแล้วนะพี่ดามจังหวัดอื่นๆค่ะก็ได้รับชมข่าวสารของเราเช่นเดียวกันค่ะรวมถึงอีกสิบประเทศทั่วโลกค่ะ
ครับ อ่า อ่านะครับและนี่ก็ขอขอบคุณนะครับที่ยังติดตามเป็นกำลังใจอยู่ที่กำลังนั่งยิ้มอยู่ทางหน้าจอตอนนี้
จ้ะ อื
นะครับขอบคุณมากนะครับนี่ก็เราแตกเดียวเราเล่นกันเรื่องอย่างค้างคากันเรื่องน้ำท่วมกันอยู่เลย
ม ค่ะ อืม
นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับตอนนี้ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมกันจังอู้เม็ดใจแล้วแถวพนมฝั่งนู้นก็น้ำเยอะนะน้องไหมนะ
ค่ะ อืม น้ำเยอะแล้วค่ะเพราะว่าน้ำมาจากจังหวัดพังงา
ครับ อ่า
อ่า
ซึ่งทีนี้ถ้าผมปลื้มกาชาวพนมนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็เตรียมตัวกันให้ดีนะครับอ่าอะไรที่ว่าเราพอคุ้นไปไหว้บ้านญาติบ้านพี่น้องได้ที่มันไกลๆน้ำสักนิดก็เราเตรียมตัวกันก่อนก็ได้นะครับเราอย่าแถว
ค่ะ
วัวให้เลยรอบคอกนะครับ
อืม
นี่น้ำท่วมกับลมคอกกับวัวก็ไม่อยู่แล้วแหละ <laughs> นะครับอาจจะไปตักวัวตักโคก็ได้นะครับถ้าแบบปลื้มๆก็เตรียมตัวกันใช่นะครับอ่าตู้เย็นตู้เย็นได้ทีวีได้ก็ยกขึ้นไว้ชั้นช่องกันใช่ไหมตู้ป้าตู้โชว์ได้ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับ
<laughs> ตอนนี้ระดับน้ำก็อยู่ประมาณสองเมตรแล้วนะพี่ดามแล้วก็ตอนนี้ค่ะหน่วยงานต่างๆก็เร่งให้การช่วยเหลือ
อ่า ครับ
โดยการเร่งด่วนนะภายใต้คำสั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพอกระแสน้ำมาปุ๊บท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่ทันทีเลยอ่า
นั่นแหละ อ่า อ่านะครับ
ท่านผู้ชมคะถ้าชมรายการข่าวแล้วข่าวชาวบ้านแล้วค่ะต้องการให้ทางทีมงานข่าวนะไปทำข่าวสารให้กับท่านรวมถึงติดตั้งจานซ่อม ไอ พี เอ็ม ค่ะในราคากลางราคาถูกนะติดครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวไม่มีรายเดือนค่ะสามารถติดต่อมาได้สองช่องทางค่ะที่ช่องทางแรกนะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
อ่า ครับ
ศูนย์ แปด แปด สี่ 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 แปด เก้า เก้า แปดอ่าอีกเบอร์หนึ่งพี่ด้าม
อ่า อีกเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เก้านะครับ
ค่ะรวมถึงนะแอด เฟซบุ๊ก กันมาได้ค่ะที่สถานีโทรทัศน์
ครับ
ไอ พี เอ็ม สุราษฎร์ธานีค่ะ
อ่านะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อกันมานี่ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับอ่าผ่านปลื้มๆแล้วก็เห็นแล้วว่าพื้นที่ของเราน้ำมาน้ำขึ้นแล้วก็เตรียมตัวกันให้เรียบร้อยนะครับเราเตรียมตัวเสียก่อนอย่าให้อ่าเกิดการสูญเสียกันทีหลัง
อืม
นะครับเราต้องช่วยเหลือตัวเราเองก่อนก่อนที่จะให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับ
ใช่
เรามีความพร้อมในการที่จะค้นย้ายโยกย้ายแล้วเดี๋ยวทางภาครัฐหรือทางองค์กรในๆก็เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยมันจะง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้น
อ่า อืม
และก็ทันท่วงทีขึ้นนะครับนี่ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับจากนุ่มโลกกับซาซวยนะครับแหม
ค่ะ อ่าและทีมงานแล้วค่ะชาวบ้านนะวันนี้มาในเสื้อสีส้มเลยนะพี่ดามน้องนี่
อ่า ครับนี่ก็มาเสื้อลายมาเลยละ
ของน้องเสื้อสีส้มเสื้อสีจานสีส้มของเราเลยนะวันนี้มาให้เห็นชัดเจน
อ่า นะครับก็ไม่รู้ว่าจี้โตกับจี้เสื้อนี่มันนี่แบบเรื่องกันหน้าย่อคล้ายๆอะไรกับโต
คือว่าแบนรับเหมือนกัน
เป็นราวเหมือนกัน
ใช่ไหม
นะครับเลกันเอาเอง
เออ
นะ
อ่าไม่พรื้อค่ะคุณชินแล้วค่ะกับคำแบบนี้
เอา
<laughs> ไม่พรื้อค่ะซ้วยไม่ยอมรับได้
นะ นะยอมรับได้นะคือถ้าเป็นแต่ได้กับฉังมันเละหายช่วยนี่
เออ เล่แต่ที่ว่าน้อง <laughs> นี่ถ้าเป็นสาวๆคนอื่นไม่ใช่ว่านะ
ไม่พูดถึงมูก
อ๋อไม่แบนนะ
เอ้ามูกไม่แบนใช่ไหมใช้ได้ใช้ได้ได้มาใช้ได้กับท่านผู้ชมเว้ย
อืมเออดู นี่เขากำลังจองใหญ่เลยนะตกลงเป็นเอ่อคนหรือว่าโตอ่านข้าวนะ
นะ
อ่ะอย่าจ้องแรงค่ะเคินอ่ะมาในช่วงที่สองนี้มีเรื่องไรล่ะพี่ดาง
นะ อ่ะมา นี่กากรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับนี่ก็ฝึกอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านปิโตรเลียมนะครับนี่ก็ให้ความรู้ความเข้าใจแก่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อให้เด็กๆเยาวชนได้รู้ถึง
จ้ะ
คุณค่าของมัน
ค่ะ
ครับพอโตเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็อย่าใช้กันมากเลย
อืม
นะครับเพราะว่า น้ำมันเรื่องมันดีหมด
ค่ะ
นะ
ตามน้องๆไปฝึกอบรมกันเลยค่ะ
ครับครับนี่ด้านนายชลอศักดิ์วานิชเจริญครับทางก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่ก็เป็นประธานกล่าวเปิดและก็ให้โอวาทผู้เข้าร่วมประชุมนะครับนี่ก็โครงการทองโลกปิโตรเลียมรุ่นที่หนึ่ง ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ นี่ก็กลุ่มเชื้อเพลิงธรรมชาติจัดขึ้นนะครับ ก็ โดยมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หกเลยจากสิบโรงเรียนครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละ ก็จำนวนทั้งสิ้นกันหนึ่งร้อยคนเลยทีเดียว ก็เข้าร่วมกิจกรรมการอบรมนะครับ ก็สำหรับโครงการทองโลกปิโตรเลียมการนี้ก็เป็นโครงการเผยแผ่ความรู้ความเข้าใจด้านปิโตรเลียมนะครับที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติการรวมกับสถาบันฝึกอบรมและการพัฒนาบุคลากรด้านปิโตรเลียม และการบริษัทผู้ประกอบการด้านปิโตรเลียมหกบริษัทโดยกันครับการรวมกันจัดขึ้นโดยจัดต่อเนื่องนะครับมาเป็นปีที่เก้าแล้วนี่ก็ซึ่ง นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านปิโตรเลียมแล้วนะครับ ก็ยังเป็นการแนะแนวทางนะครับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และการในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการสำรวจและการปิโตรเลียม และก็ให้กับเยาวชนผู้เข้าร่วมนะครับฝึกอบรมในครั้งนี้อีกด้วย ก็สำหรับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้นะครับก็กำหนดจัดกิจกรรมทั้งหมดเลยนี่ก็จะจัดกันสี่รุ่นรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่หนึ่งแล้วน้องไหม
ค่ะ จ้ะ
ก็แบ่งการอบรมออกเป็นสองส่วนนะครับคือการบรรยายทางด้านวิชาการเพื่อปูพื้นฐานนะครับความรู้ความเข้าใจในเรื่องปิโตรเลียมและกิจกรรมประจำท่านเพื่อสอดแทรกความรู้ความเข้าใจนะครับและก็การแบ่งกลุ่มนำเสนอผลงาน เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการเผยแผ่ความรู้ความเข้าใจด้านปิโตรเลียมการพร้อมทางกิจกรรมสันทนาการนะครับนี่ก็นุกนั่นกันเลยทีเดียวนะครับกติสอดแทรกความรู้เรื่องปิโตรเลียมเข้าไปและก็การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ ครับและนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะน้องไหมนะ
จ้ะ
ที่ให้เด็กๆนักเรียนนักศึกษาได้เข้าใจเรื่องการใช้ปิโตรเลียมอย่างถูกต้องนะครับ
อืม การใช้พลังงานธรรมชาติ
อ่าการใช้พลังงานธรรมชาตินะครับคือปิโตรเลียมนี่ก็น้ำมันนั่นนะนะน้ำมันก๊าซอะไรประมาณนี้ครับอ่า
กาดแบบนี้นะนี่เขาบอกว่าจัดมาเป็นปีที่เก้าแล้วนะคะซึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีสี่รุ่น
มีสี่รุ่น
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งอ่าก็จัดอบรมตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหนึ่งสิงหาคมอ่านี่น้องๆเขาก็ได้ความรู้นะในการที่ว่าจะต้องสมควรควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงในการใช้ก๊าซปิโตรเลียมในการใช้ก๊าซธรรมชาตินะ
ครับ อ่า นะครับ อ่า ครับ
อ่าปฏิบัติตัวยังไงในฐานะที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนเป็นประชาชนอ่า
ใช่ เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นของที่ว่าใช้แล้วก็มันไป
ใช่ค่ะ
นะครับถึงถ้าเกิดว่าเราไม่สร้างจิตสำนึกหรือว่าไม่สร้างอ่าความคิดความอ่านให้น้องๆได้รู้จักชายรู้จักอ่าชายมันยังมีคุณค่ามากที่สุดนะครับก็พอเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็จ่ายกันแล้วเลย
ค่ะ อืม
นะครับจ่ายไปจ่ายไปก็หมดเหลือหมดเหลือก็ทีนี้ก็ต้องตามตามเกี้ยงกันเหมือนเดิมนะ
อืม นั่นแหละนะกว่าจะถึงยุคที่ตามเกี้ยงนั่นนะกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมนะพี่ด้านไม่ว่าคงจะต้องหมดกับเงินงบประมาณที่ต้องไปซื้อจากเมืองนอกแล้วข้ามมาใช้ในเมืองไทย
อ่า ใช่ ครับ
นี่นะมันคือแพงมากเลยคิดดูตอนนี้นะมันน้ำมันไง
อืม ครับ
อยู่ที่ลิตรประมาณสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบแปดนี่ต่อไปอีกสองสามปีเรายังไม่รู้เลยนะว่าจะอยู่ที่ประมาณลิตรละหกสิบเจ็ดสิบหรือเปล่าเออ
อ่า ครับ อ่า ตีลังก็ต้องเดินกันเลยท่านผู้ชมเออ
นั่นแหละ
ซื้อน้ำมันก็ไม่มีตังค์ซื้อกันแล้วก็ซื้อรถกันมากระจุงกันเลยทีนี้
เออต้องรวมกันประหยัดตั้งแต่ตอนนี้นะรู้เขาบอกว่ารู้จักใช้ใช้ให้เป็นประโยชน์อ่า
<laughs> นะ ใช่ ครับนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลูกฝังอะไรให้เด็กๆเยาวชนได้รู้จักที่จะคิดที่จะประหยัดตั้งแต่เนิ่นๆนี่ต่อไปเขาก็เป็นอ่าเขามาใช้กันฟุ่มเฟือยแบบนี้ก็มันจะผมเรื่องมันจะหมดเร็วขึ้นว่าเดิม
ค่ะ
นะครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่แต่เท้าแนะนำเรื่องการปิโตรเลียมนะครับนี่ก็ไม่มาแนะนำในการไปศึกษาต่อในอุดมศึกษาในการศึกษาต่อว่าคุณจะไปในด้านการสำรวจปิโตรเลียมหรือว่าในทางไหนก็แล้วแต่นะครับนี่ก็มีการแนะนำมาให้น้องๆได้มีความรู้และมีความเข้าใจในการที่จะไปศึกษาต่อกัน
อืม อ๋อ อืม ดีนะเขาให้วิทยากรมาบรรยายให้ความรู้ด้วยอ่า
นะครับ อ่า ครับ
มากันที่เรื่องนี้เลยค่ะรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนบนค่ะติดตามการดำเนินงานและมอบนโยบายการประชาสัมพันธ์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าค่ะนี่ค่ะที่ห้องประชุมสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าสุราษฎร์ธานีค่ะนายประวินพัฒนาพงศ์รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและมอบนโยบายด้านการประชาสัมพันธ์แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนค่ะ ทั้งนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา และสำนักงานประชาสัมพันธ์ โดยมีนางพิชยาเมืองเนาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้า กล่าวรายงานสรุปผลการดำเนินงาน โครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งสามารถดำเนินการตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ถึงร้อยละเก้าสิบคาดว่าจะดำเนินการได้ทันเวลาที่กำหนดค่ะ จากนั้นค่ะรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะได้เดินทางไปศึกษาดูงาน การฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคน ที่เข้ารับฟังการบรรยายจากพระครูวินัย ธาระองค์การสำนักสงฆ์นิคามธรรมวาสตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อให้ตระหนักถึงพระคุณของแม่ ให้ลูกรู้ถึงพระคุณของแม่ จะได้ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ ค่ะนี่รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ภาคใต้ค่ะพี่ด้ามอบนโยบายในการทำงาน
ครับ
ด้านการประชาสัมพันธ์เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเลยนะ ในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะโดยมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะซึ่งเป็นสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าค่ะ
อ่า ครับ
ก็ดูแลในหลายจังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุมพรเอ้ยระนองเอ้ย จังหวัดสุราษฎร์ธานีเอ้ยนะ ก็มีคุณพิชยาเมืองเนาค่ะนี่พีพอไฟนะ ก็เป็นผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าค่ะ ท่านก็ได้กล่าวรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดว่าในของเขตห้าเนี่ยคาดว่านะจะสำเร็จลุล่วงตามวันและเวลาที่กำหนดแน่นอน เพราะว่าตอนนี้นะเร่งทำไป
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นค่ะท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้เดินทางไปเลยพี่ด้าม
ครับ
ไปที่สำนักสงฆ์นิคามธรรมวัฒน์
อ่า
อ่าอยู่แถวหลังราชภัฏนะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็เดินทางไปค่ะไปดูนะพระครูค่ะเข้าได้อบรมให้ความรู้แก่น้องๆนักศึกษาค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะในเรื่องของยาเสพติดโดยอบรมเกี่ยวกับพระคุณของแม่
ครับ อ่า ครับ อืม
อ่าให้น้องๆเนี่ยได้ระลึกถึงพระคุณแม่ตอนพี่ด้ามเรียนชั้นพี่ด้ามเรียนเอ่อสายอาชีพหรือสายสามัญนะคะ
ครับ เรียนอาชีพครับ
อ๋อไม่รู้ว่าสายอาชีพมีไหมนะแต่เหมือนของไม่ค่ะเรียนสายสามัญอ่าในช่วงของมัธยมตอนปลายก่อนจะจบเนี่ยเขาจะมีโครงการค่ะที่ให้วัดไปร่วมกับทางโรงเรียนค่ะในการที่ว่าจะอบรมให้เราเนี่ยระลึกถึงพระคุณของแม่เพื่อไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อ่า ครับ อ่า ครับ
ของพี่ด้ามเคยพบไหม
ก็มีเหมือนกันครับที่ว่าบางทีคือรณรงค์ไม่ใช่รณรงค์ได้หรอกบางทีคือพูดหน้าเสาธงกันมากว่านะครับบอกวันนี้ก็เกือบจะถึงวันแม่แล้วก็นึกถึงพระคุณของแม่นะครับ
อ่า อ๋อ อืม
ไม่ใช่ว่าอ่าพอว่า ถึงวันเกิดทีถึงกับไปเลี้ยงฉลองกันตุ้มตุ้มตุ้มนะครับ
อืม
บางทีคือให้คิดถึงแม่ว่าบางทีวันที่เราเกิดวันที่แม่เจ็บมากที่สุดใช่ไหมถึงนี้ก็ถึงวันแม่แล้วก็ต้องไปไหว้แม่กันเลย
ค่ะ อ่านี่มันของไม่ในส่วนที่เรียนที่โรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะอยู่ที่อำเภอเคียนซาค่ะก็เขาจะมีการจัดอบรมและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้รู้ลึกระลึกถึงพระคุณแม่แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดนี่กิจกรรมพอนึกออกเลยนะว่าเขาจะทำแบบไหนบ้าง
นะ อ่า ครับ
อย่างเช่นนะให้ความรู้ให้เราได้รู้ได้ดูวิดีโอว่ากว่าที่แม่น่าจะตั้งท้องเรามาเก้าเดือนอ่าแล้วก็กว่าเราจะเกิดมานะแม่เจ็บขนาดไหนร้องขนาดไห่นแล้วก็ให้เราฟังนะเกี่ยวกับ
อ่า นั่นเลย ใช
เออบทคำพูดคำกล่าวบทเพลงเกี่ยวกับแม่เอาร้องไห้กันไปนะทุกคนหลายคนนะที่ว่าสำนึกได้ถึงเอ่อพระคุณของแม่นะอ่าพูดถึงวันแม่ค่ะนี่เรื่องของปัญหายาเสพติดค่ะไม่ใช่ว่าเราจะทำเพราะแม่เท่านั้นนะท่านผู้ชมหรือว่าน้องๆนะเราทำเพื่อตัวเราเองด้วยอ่าแต่ว่าขอโยงไปในเรื่องของวันแม่นะคะถึงจะมาถึงแล้วค่ะในวันที่สิบสองสิงหาคมนี้นะ
อ่า ครับ อ่า ใช่ อ่า ครับ
วันแม่ค่ะไม่ใช่เฉพาะวันแม่ในวันที่สิบสองสิงหานะแต่วันแม่ค่ะต้องเป็นทุกๆวันอ่า
ใช่ รักแม่ต้องรักรักให้ทุกวันไม่จำเป็นจะต้องรักอ่าวันที่สิบสองสิงหาวันเดียว
ค่ะ อืม
นะครับรักแม่นี่เรารักได้ทุกวันนี่พอเล่งถึงแม่มากได้พอหน่อยใจแล้วต่างพ่อต่างแม่แหละเขาบอกพ่อแม่คือพระอยู่ที่บ้านอ่า
อืม อ่า พระในบ้าน ค่ะนี่นะบางคนนะคะไม่กล้าค่ะไม่มีโอกาสหรือว่าไม่กล้าไม่กล้าที่จะเริ่มที่จะแสดงความเอ่อรักออกมาให้พ่อให้แม่นะวันแม่นี่ค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะท่านผู้ชมที่เราจะได้นำวันนี้ค่ะเป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นแสดงความรัก
อ่า อ่า
ไปจับน้อยไปกอดน้อยไปบีบน้อย
เนาะ นี่ก็ทุกวันครับกลับบ้านไปปั๊บนี่ก็ต้องเกมทุกวันนะ
โอ้ยพี่ด้ามน่ารักมากเลยเหมือนพี่ชายไม่เลยก็กอดแม่
นะ นี่เลขนึงน้ำตามันดีเลยเลยครับ
เออนะพูดถึงแม่แล้วน้ำตาจะไหลจริงๆนะคือเราไปกอดไปจับท่านเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจไงให้พ่อแม่เราได้มีแรงทำงานนะนี่เอียดนุยก็ส่งสายตามาแล้วเป็นโปรดิวเซอร์วันนี้ว่าผมก็รักแม่เหมือนเออนะแม่ไม้
<laughs> คิดถึงแม่ครับ อ่า <laughs> ครับ ครับ ไม่ไม่
<laughs> อ่ะพูดถึงวันแม่กันต่อค่ะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะแสดงออกด้วยความรักค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องนำดอกมะลิไปไหว้นะ
<laughs> ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราทำได้ก็ดีอ่าเป็นของตอบแทนทางจิตใจนะ
อ่า คือบางทีวันแม่เนี่ยมีอะไรพิเศษขึ้นมาสักนิดนะครับเรารักแม่เรารักทุกวันอยู่แล้ว
อ่า เออใช
นะครับเรากอดเราอ้อมแก้มทุกวันแหละแต่ว่าวันแม่บางทีเป็นวันที่ว่าวันที่สิบสองสิงหาเนี่ยคือเป็นวันที่พิเศษสักนิดก็ทำกันทั่วประเทศดู
่ อืม ค่ะ อ่า
ใช่ไหมก็คือว่าไปห้าไปห้อมแก้มกันสักนิดก็ได้ไม่ใช่ปลื้อ
เออ พูดถึงนะวันแม่นะจำได้เลยครั้งแรกตอนนั้นยังเรียนอยู่เด็กอยู่อ่าแล้วก็พี่ชายเข้าโรงเรียนแล้วพี่ชายไปโรงเรียนแล้วซึ่งตามโรงเรียนเขาจะมีกิจกรรมค่ะพี่ดามคือให้เด็กๆนักเรียนเนี่ยมีดอกมะลิมาให้แม่อ่าซึ่งในรุ่นของพี่ชายคือแม่ยังไม่ไปโรงเรียนที่
ครับ ครับ อ่า ครับ
พี่ชายดอกมะลิมาไหว้แม่มาติดมากราบแม่ซึ่งแม่ร้องซึ่งความเราใจแบบยังเด็กอยู่นะยังอนุบาลอยู่ก็คือความรู้สึกว่าเออไม่มีดอกมะลิอ่ะ
อ่า ครับ อ่า
แต่อยากไหว้แบบนั้นก็เลยเดินไปเด็ดดอกเฟืองฟ้าหน้าบ้านสีชมพูนี่ภาพติดตาเลยนะเอามาไหว้แม่
อ่า ครับ อ่า
แม่รองเลยอะคือแบบความที่เราเป็นเด็กไงแล้วเราก็ทำนะแม่บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีดอกมะลินะลูกอ่าแค่กอดกันทุกวันแต่เดี๋ยวนี้ป้าทุมเปลี่ยนไปแล้วนะ
<laughs> อ่า อ่าครับ หวา
คือตั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมมาสองคนพี่ชายถ้าเหมือนว่าพอถึงวันแม่นี่ประทุมจะรอแล้วนะว่าใครจะให้ไรนี่ถ้าอีกคนไม่ให้นี่จะน้อยใจทันทีเออ
อืม <laughs> น้อยใจ นะครับความปลื้มปลื้มก็นั่นแหละกลับบ้านไปใครอยู่ใกล้ๆก็กลับบ้านไปเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อกันมั่ง
จ้ะ อืม อ่า
นะครับนี่ครับถือว่าเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนี่เป็นคนที่เกิดวันที่สิบสองสิงหานะครับ <laughs> อ่า
โอ้ใช่วันนั้นพี่ด้าไม่ดูบัตรประชาชนนี่เป็นคนโชคดีมากเลยนะวันเกิดเกิดตรงกับวันแม่พอดีเลยอืม
นะครับ เกิดตรงวันแม่นะครับตึงเลยรักแม่
อ่าพี่ดาเออเดี๋ยวพอหน่อยใจนะ
รักพ่อกัน <laughs> เดี๋ยวพ่อน้อยใจละ
สำหรับคนที่ติดภารกิจในเรื่องของการงานไม่สามารถกลับไปหาแม่ได้นะก็อย่าลืมนะโทรไปหาโทรไปคุยค่ะ
อ่าโทรไปคุยกันมั่งก็ได้
สร้างความสัมพันธ์อันดีกันในครอบครัวนะคะเพื่อจะบอกเกิดนะสิ่งดีๆในครอบครัวเป็นความสุขในครอบครัวของเราค่ะไม่มีใครรักเราเท่าคนในครอบครัวอ่าค่ะพี่ด้ามีข้าวเรื่องมาฝากกันอีกค่ะเป็นเรื่อง
อ่า อ่า นี่กาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
นี่กาเมื่อติดข่าวๆกับติดของไม่จัดแต่เดียวอ่านแต่เดียวก็จัดงานไอ้นู่นนี่นั่นไง
อ่า ค่ะ
นะครับนี่ก็จัดพิธีทำบุญเหมือนกันเนื่องในโอกาสครบรอบอาการดำเนินงานมาปีที่ห้าสิบแปดแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันที่อาคารสถานีส่ง
อืม
เอ เอ็ม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับนี่ก็จังหวัดสุราษฎร์ธานี กะลิกที่หกสิบหมู่หนึ่งถนนสุราษฎร์นาซานตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นี่ก็จัดพิธีทำบุญและก็ถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์กันนะครับก็เนื่องในโอกาสครบรอบการดำเนินงานของสถานีปีที่ห้าสิบแปดแล้ว ครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับก็โดยมีนายสิริยศอาจห้าง นี่ก็ท่านก็เป็นผู้อำนวยการ สวทสุราษฎร์ธานีนะครับกับพร้อมด้วยคณะข้าราชการเจ้าหน้าที่ทางจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้านะครับและก็สททสุราษฎร์ธานีและบริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งนะครับนี่ก็รวมกันทำบุญกับพร้อมกับรับประทานอาหารและก็สร้างความสัมพันธ์รวมกัน กับสวทสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ก็เปิดดำเนินการส่งกระจายเสียงของกรมประชาสัมพันธ์แห่งแรกในภูมิภาคกันเลยทีเดียวนะครับ ครับนี่ก็เป็นการทำบุญนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ก็ครบรอบห้าสิบแปดปีแล้ว
ค่ะ อืม เขาก็บอกว่าได้ตั้งขึ้นมา ห้าสิบแปด ปีแล้วค่ะในการทำหน้าที่กระจายเสียงนะคะข้อมูลข่าวสารรวมถึงบทเพลงด้านการประชาสัมพันธ์หรือว่าสิ่งอื่นๆนะผ่านไปให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะ
อ่า อ่า ครับ
ครบ ห้าสิบแปด ปีตอนนี้ก็มีท่านศิรยศอาจห้านค่ะเป็นผู้อำนวยการณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีอ่ากิจกรรมก็มีการทำบุญมีอะไรอีกนะมีการ
อ่า ครับ อ่า แล้วก็รับประทานอาหารรวมกัน
รวมรับประทานอาหารรวมกันค่ะโดยมีข้าราชการนะคะแล้วก็หัวหน้าในสังกัดอะไรแบบนี้นะไปรวมรับประทานอาหารแล้วก็มีพี่ๆนักข่าวค่ะ
ครับ อ่านะครับ อ่า
อ่าก็จะอยู่หลายท่านว่าเอออยู่ที่ไหนนะฟังแต่เสียงบางทีได้ยินเสียงนะบ่าวเหนื่อยบ่าวเกลี้ยงเออในของเอ่อฟาติมาบอสคาติ้งอ่าไม่ว่าจะเป็นดีเจจุ๊บจิ๊บดีเจ
ครับ อ่า
อะไรละอีกหลายคนนะบุรินทร์ได้หลายคน
จุ๊บจุ๊บดีเจจุ๊บจิ๊บนี่น่าว่าอีอ้วนอ้วนไหม
ไม่ตัวเล็กน่ารักโดเอออ๋อคือส่วนมาเสียงจะต่างกันใช่ไหม
ไม่อ้วนนะตัวเล็กนะ อืม อ่านะครับจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
เออดีเจจุ๊บจิ๊บน่ารักอ่าดูเฟซเขาได้จุ๊บจิ๊บอ่าภาษาอังกฤษอ่า
นะ นี่ยังยังไม่เคยเจอดีเจจุ๊บจิ๊บดิ
บางคนนะฟังแต่เสียงมาเป็นสิบปีนะแต่ว่าไม่ได้ไม่เคยเห็นตัวไงแต่ว่าบ่อยๆนะคะที่ว่าทางสวทหรือว่าสททจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะในของสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าเนี่ยเขาจะจับเอ่อจัดแบบว่าพบปะแฟนคลับแฟนเพลงกับคนจัดรายการพี่ดามนี่ก็มีล่าดีเจอ่าเนี่ยนะก็เขาก็จัดกันแล้วเนี่ยเนื่องในโอกาสของห้าสิบแปดปีพูดถึงดีเจบางทีท่านผู้ชมชมรายการเหมือนของเรานี่นะคะจะเห็นคนไงอ่าเห็นเป็นภาพแล้วก็มีเสียงอ่าเพราะว่าดูภาพผ่านภาพเป็นในโทรทัศน์ทีวีค่ะแต่ว่าในของตัวดีเจเนี่ยก็จะมีแต่เสียง
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า นี่ก็เรียกว่าโทรทัศน์ทีวี อ่า
บางทีนะก็ต้องจินตนาการไปเลยดีเจจุ๊บจิ๊บนี่ไอ้ อยู่สงสัยตัวเล็กมั้งหรือว่า
อืม
หรือว่าจะตัวใหญ่ตรงข้ามอะไรแบบนี้นะเขาก็จะจินตนาการเหมือนไม่เคยนะ
นั่นแหละ ครับ
นั่งไปฝึกงานที่ช่องสิบเอ็ดค่ะนี่ก็นั่งเขียนข้าวนั่งฟังวิทยุเลย
อ่า
คนนี้เสียงหล่อมากเลยดีเจคนนี้เสียงหล่อมากเลยนะอืมพอรู้ทีหลังเอ้าพี่เทงเสียงไม่เหมือนตัวจริงเลย
ครับ มาตัวดำตุ้ยมาเลยท่านผู้ชม
โอ้จริง <laughs> อันนี้ก็คือความว่าคือยังคุยกับพี่เทงเลยนะพี่เทงเสียงพี่เทงหล่อมากเลยอะพี่เทงบอกโอ้มันไม่ได้น้องเราออกเสียงเราต้องรอไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> ก็คือจะเป็นแบบนั้นนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะสำหรับคลื่นวิทยุนะเขาจะมีตอนนี้ในเรื่องของอะไรนะบ้านนี้มีโซกในเรื่องของข่าวสารประชาสัมพันธ์ของสบคห้าติดตามกันได้ค่ะในของสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าค่ะ
นะ ครับ ครับ อ่า ครับ
อ่าพูด
นี่ถ้าว่าพูดถึงเรื่องดีเจนี่ว่าเป็นความคลาสสิกนะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นความคลาสสิกคือมันจะมีกันมานานแหละสมัยแต่แรกเวลาเราจะฟังเพลงหรือเราจะข้อเพลงเนี่ยเราจะจะโทรไปข้อแล้วถ้าว่าดีเจได้เล่งออกไม่หรือหมายความว่าไอ้ย่าหนังภูมิใจปลื้มใจกันอย่างแรง
อืม เออ พี่ด้าม
นะ
จะภูมิใจอย่างแรงเชื่อว่าพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะโดยเฉพาะหลายรุ่นเลยนะเคยฟังวิทยุกันนี่ใครไม่รู้จักดีเจโจ้นะเป็นไปไม่ได้
อ่า
นี่นานมากแล้วนะยังบอกพี่โจเลยว่าพี่ดีเจโจ้พี่โจแก่มากเลยนะรู้ไหม
ครับ นี่พี่โจนี่สมัยรุ่นโป้ผมนู้ครับ
พี่ด้ามคือไม่ฟังตั้งแต่ไม่อยู่หมอต้นน่ะ
<laughs> อ่า
คือว่าต้องแบบว่าตอนนั้นโทรศัพท์จะแพงมากค่ะโทรศัพท์จะอยู่ที่นาทีประมาณสิบห้าบาทประมาณนั้นเลยนะ
ครับ อ่า
แอบไปอยู่ในห้องน้ำท่านผู้ชมเอาโทรศัพท์ไปคุยในห้องน้ำแล้วก็แต่งกลอนแล้วก็อ่านกลอนออกไมค์อู้มันแบบ
อ่า
ภูมิใจมากถ้าได้ออกไมค์นะแล้วอ่านกลอนถึงจะแบบนี้นะสมมตินะฉันรักเธอแบบพูดเบาๆนะดีเจโจ้ก็ว่าทำไมต้องกระซิบกระซาบเนี่ยแอบแม่ใช่ไหม
ใช่ไหม นั่นแหละ
<laughs> พอโตขึ้นมานะก็เลยแบบว่าพอเรียนมหาลัยกลับมาบ้านที่ทำไมดีเจคนนี้หัวเราะไม่หยุดสักทีนี่ <laughs> อะไรแบบนี้นะจะแบบ
อืม นะครับ
นะ
นี่ก็เป็นความคลาสสิกนะครับของอ่าคนรุ่นยุคแรกๆที่ว่าอ่าเริ่มที่จะมีอะไรที่ว่าเพื่อเริ่มไปขอเพลง
อืม ค่ะ อ่า
นะครับเริ่มที่จะบอกรักกันให้ให้คนอื่นเขารู้อะไรประมาณเนี้ยนะ
เออ นะ อืม
นะครับนี่ก็อะไรกันแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ
มีค่ะตอนนี้มีหลายคลื่นหลายสถานีนะก็รับฟังกันไปเราก็จินตนาการกันไปนะแล้วก็ที่สำคัญค่ะถ้าเราพบข่าวสารอะไรนะก็สามารถบอกดีเจเหล่านี้ได้นะอ่าเขาก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นได้ฟังกัน
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
อ่าอันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับข่าวสารในเรื่องของการจัดเรื่องของการทำบุญครบรอบห้าสิบแปดปีนะคะมากันนี่เลยค่ะไปกันต่อที่อำเภอเคียนซานี่กลับไปบ้านเกิดฮิต
อ่า ครับ อืม มีอะไรล้างไหม
ที่อำเภอเคียนซาค่ะได้จัดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนค่ะรวมถึงผู้นำค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปดูขบวนพาเหรดและก็การแข่งขันกันค่ะ
หน้านุกนะแต่ผู้ชมเออนี่มีพอกากันมารู้ตื้อมู่วิ่งกันไหม
<laughs> ไปกันค่ะนี่โดยการแข่งขันดังกล่าวจัดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งจะได้มีการเดินขบวนพาเหรดและพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่บริเวณสนามหน้าอำเภอเคียนซาสำหรับการแข่งขันกรีฑานักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันแข่งขันได้แสดงออกถึงความร่วมมือร่วมใจตลอดจนส่งเสริมการกีฬาเพื่อต่อต้านยาเสพติดค่ะนี่ก็มีหน่วยร่วมแข่งขันนะประกอบด้วยหน่วยกีฬาตำบลอรัญคำวารีหน่วยกีฬาตำบลเข้าตอกค่ะแล้วก็ตำบลพวงผมคอนตำบลเคียนซาตำบลเทศบาลตำบลเคียนซาแล้วก็หน่วยกีฬาของตำบลบานเสด็จหกหน่วยด้วยกันนะนี่มีขบวนพาเหรดสวยๆเลยนะนึกถึงบรรยากาศเคยถือไม้กระทาเหมือนกัน
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า ไอ้ยานะครับนี่เป็นอะไรเยอะ
ชอบ เป็นดรัมเมเยอร์เก่านะเสริมกันร้อย
อ่า ครับนี่คือเดินอยู่นำหน้าเมื่อแหละตีตีกล่องแต๊ก
เออ เอาตีกลองเต็กนะอ่านี่ก็เพื่อสร้างความรักความสามัคคีกันค่ะในการแข่งขันกีฬานะก็เป็นสิ่งดีๆนะ
<laughs> ตีกล่องแต๊ก ครับ อ่า
นี่ก็เป็นของอำเภอเคียนซาที่เราได้นำมาเสนอกันค่ะค่ะท่านผู้ชมคะและนี่คือรายการข่าวเล่าข่าวชาวบ้านนะเป็นเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดค่ะที่เราได้นำมาเสนอท่านผู้ชมได้รับชมค่ะผ่านทางจานส้ม
ครับ
IPM นะช่องซองซองซี่สุราชแนลค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะชมรายการข่าวของเราแล้วค่ะต้องการในทีมงานข่าวไปทำข่าวสารให้กับท่านสามารถติดต่อมาได้สองช่องทางที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะพี่ดาม
ศูนย์แปดแปดครับสี่สี่สี่แปดเก้าเก้าแปดมีอีกเบอร์หนึ่งแล้วศูนย์เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เก้านะครับนี่ก็อย่าลืมโทรมาแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งแล้วไม่
ค่ะ ค่ะอีกช่องทางหนึ่งค่ะที่ Facebook ค่ะสถานีโทรทัศน์ IPM สุราษฎร์ธานีค่ะแอดมาแจ้งข่าวสารพูดคุยกันได้อย่าลืมนะคะต้องการติดจานส้มราคาโปรโมชั่นพิเศษ สองพันห้าร้อย สองพันเก้าร้อย และ สี่พันห้าร้อย ระบบ เอช ดี ติดครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวไม่มีรายเดือนก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะเป็นราคากลางนะคะและในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทางทีมงานเล่าข่าวชาวบ้านค่ะเราจะติดตามมาท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันพรุ่งนี้อ่าอย่าลืมติดตามกัน
อ่า ครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กัน
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอำเภอพระนมรวมถึงกับเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยค่ะ
ครับ อ่า
สำหรับวันนี้นะรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะก็หมดเวลาลงแล้วละพี่ดามอ่าต้องขอลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่วันนี้ไม่อภิชยาดาเพชรรัตน์ค่ะ
อ่าครับ ดามสุปกรณ์ครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะแล้วก็พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดงแหล่งธรรมะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่หกของประเทศ นับเป็นจังหวัดหนึ่ง ที่มีหลักฐานทั้งประวัติศาสตร์ โบราณคดีเก่าแก่ และยังมีแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติหลายแห่ง โดยมีสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งที่ราบสูง ที่ราบชายฝั่ง และที่เป็นพื้นที่เกาะ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลัก นอกจากนี้ยังประกอบอาชีพด้านปศุสัตว์ ประมง อุตสาหกรรม รวมทั้งมีการทำเหมืองแร่อีกด้วย สถานที่สำคัญในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น มีทั้งโบราณสถาน และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ได้แก่ อุทยานแห่งชาติทางบก และอุทยานแห่งชาติทางทะเล มีน้ำตก หมู่เกาะ แม่น้ำ วัด และพระอารามหลวง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นที่ตั้งของเมืองเก่า เป็นศูนย์กลางของเมืองศรีวิชัย มีหลักฐานแสดงถึงการตั้งรกรากในอดีต โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นเครื่องยืนยัน และความรุ่งเรืองในอดีต เมื่อเมืองขยายใหญ่ขึ้น จึงมีการปรับเปลี่ยนการปกครองและขยายเมืองออกไป โดยมีการสร้างเมืองใหม่ขึ้นที่อ่าวบ้านดอน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามเมืองใหม่ที่บ้านดอนว่า สุราษฎร์ธานี และพระราชทานนามแม่น้ำตาปีในคราวเดียวกันนั้น ด้วยความเป็นแหล่งอู่ข้าว อู่น้ำ และประตูสู่ภาคใต้ ทำให้สุราษฎร์ธานี เป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจ การศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ทำให้เราบริษัท IPM ที วี จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยกลุ่มบริษัทสื่อสาร โทรคมนาคม ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งกำลังเติบโตในทุกๆด้าน เราขอมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี สู่สายตาของคนไทย และสายตาของชาวโลก ด้วยช่องสุราษฎร์แชนแนล ออกอากาศทางจานส้ม IPM เพื่อเผยแพร่กิจกรรมความเคลื่อนไหวของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ที่เราจานส้ม IPM ได้ดำเนินการในปัจจุบัน ด้วยสโลแกน ครบจริง คุ้มจริง ชมฟรีไม่มีรายเดือน กับรายการหลากหลายทั้ง ฟรีทีวี กีฬา ภาพยนตร์ ข่าว บันเทิงศิลปวัฒนธรรม อัดแน่นด้วยคุณภาพ เต็มอิ่มทั้งสาระและบันเทิง พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยช่องสุราษฎร์แชนแนล ทางจานส้ม IPM แล้วคุณจะรู้ว่า สุราษฎร์แชนแนล มีดีให้คุณดู
หลากหลายเรื่องราว หลากหลายลีลา ความเป็นไปในวิถีชีวิต การทำมาหากิน ของชาวเมืองคนดี สุราษฎร์ธานีทั้งทางเศรษฐกิจสังคม ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ภัยพิบัติ อาชญากรรม และอีกมากมาย ทุกมุมมองของเมืองสุราษฎร์ธานี ติดตามชมได้เร็วในรายการ เล่าข่าวชาวบ้าน ทางจานส้ม IPM สุราษฎร์แชนแนล ช่องซ่องซ่องซี่ พบกับความเปลี่ยนแปลงสัมผัสความเปลี่ยนไป ของข้อมูลข่าวสารของเมืองรอยกอเงาะร้อยห้อยใหญ่ไข่แดงแล่งธรรมะ ทันโลกทันเหตุการณ์ไม่ตกข่าวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครบจริงชัดจริง เมื่อติดตั้งจานส้ม IPM แล้วกดมาเลยเล่าข่าวชาวบ้าน ทางสุราษฎร์แชนแนล
You change your mind like a girl changes clothes. Yeah, you be a mess like a bitch, I will know. And you always think, always speak cryptically. I should know that you're not good for me. 'Cause you're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out.